ผมตั้งใจเดินหน้าสานต่อ นำประสบการณ์สู่การพัฒนาหาดใหญ่ ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ในด้านสิ่งแวดล้อม การศึกษา ด้านสาธารณสุข ระบบนิเวศ และโครงสร้างพื้นฐาน ส่งเสริมการค้าขาย สร้างชุมชนเข้มแข็ง ให้หาดใหญ่เป็นเมืองที่น่าอยู่ น่าเที่ยว และน่าลงทุน กระผมพลตำรวจโทสาคร ทองมุณี ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ Next หาดใหญ่ ทำแล้ว ทำต่อ ทำทันที